ครับ นะครับจบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับปริญญาตรีนะครับหลักสูตรบริหารธุรกิจครับและปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยบูรพานะครับในหลักสูตรปริญญาโทนะครับ เอ็ม บี เอ พี อาร์ ครับ ปัจจุบันนะครับทำงานอยู่ที่ธนาคารธนชาตนะครับในตำแหน่งเจ้าหน้าที่แผนงานและกลยุทธ์นะครับทำเรื่องของการวางแผนนะครับกำหนดกลยุทธ์ขององค์กรนะครับเวลาว่างนะครับผมชอบทำในเรื่องของการฟังเพลงนะครับการดูหนังนะครับรวมถึงการอ่านหนังสือนะครับแล้วก็การเล่นอินเทอร์เน็ตนะครับ กีฬาที่ชอบนะครับคือเทนนิสครับผมเป็นนักกีฬาเทนนิสนะครับของ ธนาคารนะครับแล้วก็เคยเล่นของตัวจังหวัดมาบ้างนะครับ มีพี่น้องนะครับอยู่ด้วยกันสองคนนะครับตัวเองเป็นคนที่สองนะครับคนแรกนะครับ ตอนนี้ปัจจุบันทำงานอยู่ที่บริษัทฟอร์ดนะครับพ่อแม่อยู่ด้วยกันครับแล้วก็บ้านตอนนี้นะครับที่อยู่ก็คือ สัตหีบนะครับแต่ว่าพักอยู่ที่พัทยานะครับเพราะว่าทำงานอยู่ที่พัทยาครับ อายุ ยี่สิบเจ็ด ครับ พณท่านองคมนตรีได้เปิดหอสมุดสารานุกรมไทยเฉลิมพระเกียรติสำหรับเยาวชนที่โรงเรียนชนกัญญานุกูลเพื่อเป็นพระราชกุศลเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่อาคารอเนกประสงค์โรงเรียนชนกัญญานุกูลชลบุรีพณท่านพลอากาศเอกกำพลสินธุวานนท์องคมนตรีได้เป็นประธานเปิดหอสมุดสารานุกรมไทยเฉลิมพระเกียรติสำหรับเยาวชนโดยมีนายวิชิตชาติไพศิผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีเป็นผู้กล่าวถึงวัตถุประสงค์ของการจัดงานว่าเป็นโครงการในพระราชประสงค์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดสร้างขึ้นสำหรับเยาวชนโดยมีสโมสรไลออนสากลแห่งประเทศไทยและเป็นผู้สนับสนุนโครงการจัดสร้างขึ้นที่โรงเรียนชนกัญญานุกูลเป็นหลังที่ สิบเจ็ด ของประเทศและเป็นหลังที่สี่ของจังหวัดชลบุรีในการนี้ถูกจัดสร้างขึ้นเพื่อเป็นพระราชกุศลเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัววโรกาสทรงเจริญพระชนมายุ แปดสิบสี่ พรรษาโดยงบประมาณก่อสร้างทั้งสิ้น เจ็ดแสน บาท ณรงค์เทศวิสารผู้บัญชาการกองเรือยุทธการพร้อมด้วยคุณดารุณีเทศวิสารภริยาได้เดินทางมาเป็นประธานบรรจุพระบรมสารีริกธาตุหอศิลป์เจ้าพ่อหลวงเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาส พระราชพิธีมงคลเฉลิมพระชนมพรรษาเจ็ดรอบ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ณ อาคารประธานหอศิลป์เจ้าพ่อหลวงเฉลิมพระเกียรติศูนย์ฝึกทหารใหม่กรมยุทธศึกษาทหารเรือ ตำบลบางสะเล อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี โดยมีคณะนายทหาร ข้าราชการ ลูกจ้าง หน่วยงานภาคภาครัฐและเอกชนร่วมเป็นเกียรติ พลเรือโทพลวัฒน์สิริคมรองเสนาธิการทหารเรือในฐานะประธานกรรมการโครงการและกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมงคลเฉลิมพระชนมพรรษาเจ็ดรอบ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ของกองทัพเรือกล่าวว่าพิธีบรรจุพระบรมสารีริกธาตุหอศิลป์เจ้าพ่อหลวงเฉลิมพระเกียรตินั้น ทางศูนย์ฝึกทหารใหม่กรมยุทธศึกษาทหารเรือร่วมกับชมรมธุรีไทยโดยอาจารย์ธีรพันธ์ลอพันธ์ไพบูลย์และประชาชนทุกหมู่เหล่าได้จัดทำและนำเสนอโครงการหอศิลป์เจ้าพ่อหลวงเฉลิมพระเกียรติเพื่อเป็นโครงการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพรราชพิธีมงคลเฉลิมพระชนมพรรษาเจ็ดรอบ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ โดยผ่านคณะกรรมการโครงการและกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของกองทัพเรือซึ่งกองทัพเรือได้นำเสนอโครงการดังกล่าวต่อคณะกรรมการฝ่ายโครงการและกิจกรรมการจัดงานพระราชพิธีมงคลเฉลิมพระชนมพรรษาเจ็ดรอบ ห้า ธันวาและได้มีพิธีเปิดโครงการอย่างเป็นทางการ นิทรรศการภาพถ่ายฝีพระหัตถ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีสีเสียงแสดงชีวิตสัญจรสู่ภาคตะวันออก สำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัย สสร ร่วมกับสมาคมภาพถ่ายแห่งประเทศไทย ณ พระบรมราชูปถัมภ์และบริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชนได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานภาพถ่ายฝีพระหัตถ์ที่ทรงฉายทั้งในประเทศไทยและระหว่างสมเด็จพระราชดำเนินเยือนต่างประเทศเพื่อเปิดโอกาสให้ประชาชนในภาคตะวันออกได้ร่วมซาบซึ้งในพระอัจฉริยภาพทางศิลปะภาพถ่ายของพระองค์ณศูนย์การค้าเซ็นทรัลเฟสติวัลพัทยาบีช โดยนายรณกิจเอกสินรองนายกเมืองพัทยาเป็นประธานในพิธีเปิดนิทรรศการภาพถ่ายฝีพระหัตถ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีสีเสียงแสดงชีวิตเป็นการนำผลงานภาพถ่ายฝีพระหัตถ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีซึ่งเป็นภาพถ่ายที่ทรงบันทึกไว้ในช่วงปี สองพันห้าร้อยสิบสาม มาจัดแสดงให้ประชาชนส่วนภูมิภาคได้ชื่นชมในพระอัจฉริยภาพของพระองค์ซึ่งพระองค์ทรงถ่ายทอดความรู้สึกผ่านภาพถ่ายโดยแสดงถึงความเป็นธรรมชาติเพื่อสะท้อนถึงประสบการณ์ส่วนพระองค์ผ่านบรรยากาศผู้คนที่ทรงพบเห็นพืชและสัตว์ต่างๆในอิริยาบถที่บ่งบอกถึงอารมณ์ที่ต่างกันถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ ภาพเป็นการเปิดโลกทัศน์ให้กับประชาชนในภูมิภาคให้กว้างขวางขึ้นงานนี้จึงเป็นงานนิทรรศการที่ทรงคุณค่าและเกิดประโยชน์แก่สังคมเป็นอย่างยิ่ง ประชาชนในภาคตะวันออกที่สนใจสามารถร่วมซาบซึ้งในพระอัจฉริยภาพของพระองค์ได้ตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ เก้า กันยายนนี้ณศูนย์การค้าเซ็นทรัลเฟสติวัลพัทยาบีช การแข่งขันฟุตบอลเยาวชนชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยโค้กคัพครั้งที่ สิบหก ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ รุ่นอายุไม่เกิน สิบเก้า ปี จัดการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้ว เมื่อเวลา สิบหก นาฬิกาที่ห้องแถลงข่าวสโมสรฟุตบอลศรีราชา เอฟ ซี ได้มีการจัดการแถลงข่าวโดยมีวัตถุประสงค์ในการจัดการแข่งขันเพื่อยกระดับการเล่นฟุตบอลของเยาวชนให้มีมาตรฐานดีขึ้นทั่วประเทศ มีการส่งเสริมการเล่นฟุตบอลในระดับเยาวชนให้เป็นที่แพร่หลาย นอกจากนี้ยังเปิดโอกาสให้เยาวชนได้มีทางเลือกในการเล่นฟุตบอลอาชีพในอนาคต อีกทั้งเพื่อให้นักฟุตกีฬามีความรู้ความเข้าใจถึงกฎกติกาของฟุตบอลสมัยใหม่ และเพื่อส่งเสริมพัฒนาระบบทีมเยาวชนให้พร้อมก้าวเข้าสู่สโมสรโดยการแข่งขัน มีทีมที่เข้าร่วมการแข่งขันทั้งหมด สิบสอง ทีมดังต่อไปนี้ ทีมศรีราชาซูซูกิ เอฟ ซี ทีมชลบุรี เอฟ ซี ทีมนครนายก เอฟ ซี ทีมสระแก้ว เอฟ ซี ทีมพัทยายูไนเต็ด ทีมแคชทูเดย์จันทบุรี ทีมปตทระยอง ทีม Air Force United ทีมสมุทรปราการศุลกากร ทีมปราจีนบุรี เอฟ ซี ทีมฉะเชิงเทรา เอฟ ซี และทีมระยอง เอฟ ซี โดยทีมที่ได้แชมป์ของภาคตะวันออกจะเป็นตัวแทนไปเข้าร่วมการแข่งขันในระดับประเทศต่อไป จากนั้นในเวลา เก้านาฬิกาที่สนามฟุตบอลหญ้าเทียมโรงเรียนเทศบาลบ้านศรีมหาราชา จังหวัดชลบุรี ได้มีการจัดการแข่งขันฟุตบอลเยาวชนชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยโค้กคัพครั้งที่ สิบเก้า รอบคัดเลือกกลุ่ม สาม ภาคตะวันออก โดยเป็นการพบกันระหว่างทีมชลบุรี เอฟ ซี ในชุดสีฟ้า พบกับทีมแคชเดย์จันทบุรีในชุดสีเหลือง เริ่มเกมการแข่งขันในครึ่งแรก เป็นทีมอย่างทีมชลบุรี เอฟ ซี ที่มีนักเตะชั้นนำอย่างวานิชใจแสน นูรูนศรียาแกม ปิยวิทย์จันพุทธ พุทธินันท์วรรณศรีที่ทำเกมได้อย่างเหนือกว่า โดยในครึ่งแรกทีมชลบุรี เอฟ ซี ได้ประตูไปก่อน หนึ่งประตูต่อศูนย์ โดยได้จากการยิงของนิติพงษ์เสนานนท์ จากนั้นกลับเล่นในครึ่งหลัง รูปเกมยังคงเป็นของทีมชลบุรี เอฟ ซี ที่ยังคงเล่นได้อย่างดีอย่างต่อเนื่อง และยิงประตูเพิ่มได้อีกหนึ่งประตูจากการยิงของวานิชใจแสน ทำให้เมื่อจบการแข่งขันทีมชลบุรี เอฟ ซี เอาชนะทีมแคชเดย์จังหวัดจันทบุรีไปได้ สองประตูต่อศูนย์ เก็บ สาม คะแนนแรกได้สำเร็จ